มาดูผีเสื้อที่ห้องเราไหม อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ ไม่ได้จะชวนมาจริงๆ แต่ที่พูดคำนี้ก็เพราะว่าวันนี้จะมาสปอยซีรีส์ที่มีประโยคนี้อยู่นั่นเอง นั่นก็คือเรื่อง Nevertheless รักนี้ห้ามไม่ได้ เรื่องนี้นะคะก็เป็นซีรีส์เกาหลีที่มีจำนวน 10 ตอน แถมได้เรตติ้ง 19 บวกด้วย ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ เรื่องนี้เปิดที่นางเอกของเราเธอชื่อยูนาบีนำแสดงโดยฮันโซฮี ในคืนนี้นะคะยูนาบี เธอก็ได้มาที่งานนิทรรศการศิลปะของยูฮยอนอู ซึ่งก็คือแฟนหนุ่มของเธอนั่นเอง เธอนะคะก็เดินเข้าไปกลางห้อง แล้วก็ต้องตกตะลึงกับผลงานประติมากรรมที่อยู่ตรงหน้า ผลงานนี้มีชื่อว่านาบี พร้อมกับคำอธิบายที่เขียนไว้ว่า ช่วงเวลาที่คนรักน่าเอ็นดูที่สุดภาพจากด้านหลัง ใช่แล้วที่ยูนาบีต้องอึ้งก็เพราะว่ารูปปั้นนี้เป็นรูปเปลือยของเธอนั่นเอง แถมผู้ชมในงานก็ยังพูดด้วยว่างานนี้โป๊จังเลยนะ ขณะที่เธอยืนช็อกอยู่ ยูฮยอนอูก็เดินเข้ามาเรียกชื่อนาบีเสียงดัง จนคนในงานต้องหันมาดู นาบีเริ่มตัวสั่นน้ำตาคลอ ส่วนยูฮยอนอูก็ยิ้มอย่างภูมิใจในผลงานของตัวเอง นาบีเธอก็เดินออกมาจากงาน และคิดถึงเรื่องราวของความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ความรักคืออะไรกันแน่ คำถามนี้ที่เธอคิดมันคือคำพูดจากยูฮยอนอูที่เคยพูดกับนาบี เพราะเขาคือคนที่ชอบให้ความหมายต่อสิ่งต่างๆ หรือแม้กระทั่งตอนที่ทั้งคู่จะมีเพศสัมพันธ์กัน ยูฮยอนอูก็บอกว่าถุงยางที่จะสวมหรือไม่คืนนี้จะเป็นเครื่องพิสูจน์ความจริงใจในความสัมพันธ์ของเรานะ คือต้องบอกว่าตายูฮยอนอูเนี่ยเหมือนเป็นพวกที่ทำอะไรต้องมีความหมาย มีการอุปมาอุปไมย อาการหนักถึงขั้นหมกมุ่น แล้วเก็บเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆเนี่ยมาทำเป็นงานศิลปะแบบนั้นเลย ก็คือสงสารผู้หญิงมากๆ และไม่ใช่แค่เรื่องเหล่านี้เท่านั้นนะ เพราะว่าเขาอะยังนอกใจด้วยจ้า คือไปแอบแซบกับผู้หญิงคนอื่น ใช่แล้ว ใครจะไปทนคนแบบนี้ไหว ในที่สุดนาบีก็ตัดสินใจบอกเลิก ก่อนเลิกก็นัดมาเจอกันและด่าไปหนึ่งทีว่าชาติหมาและความรักครั้งนี้ก็สิ้นสุดลง พร้อมกับความรู้สึกของนาบีที่จะไม่เชื่อเรื่องความรักหรือพรหมลิขิตอีกแล้ว คืนนั้นที่นาบีเลิกกับแฟน เธอก็ได้ไปที่บาร์ แต่แล้วก็มีชายหนุ่มคนนึงเดินเข้ามาแล้วก็ทักว่าถึงแล้วหรอครับ ยูนาบีก็งงว่าคนนี้คือใครกัน ชายหนุ่มก็เลยถามว่าคุณไม่ใช่โซรีหรอ นาบีก็ได้แต่บอกว่าเธอชื่อยูนาบีไม่ใช่โซรีนะจ๊ะสรุปก็คือทักผิดคนค่ะ แต่ถึงจะทักผิดคนก็ไม่ใช่ปัญหาใช่ไหม เพราะชายหนุ่มก็มาขอนาบีนั่งด้วยซะเลย โอ้โห ไวเหมือนกันนะคะเนี่ย ส่วนนาบีน่ะหรอ ไอความเจ็บปวดที่มันเพิ่งพังมาเมื่อกี้ก็หายไปเลยจ้าเมื่อได้สบตากับชายหนุ่มคนนี้ จากนั้นนะคะชายหนุ่มก็ชวนมาเล่นปาลูกดอกกัน โดยมีกติกาว่าถ้าใครแพ้ก็จะต้องทำตามคำขอของผู้ชนะ นาบีก็ปาได้แบบไม่โดนเลยจ้า ชายหนุ่มก็เลยต้องมาสอน แต่การสอนเนี่ยมันก็แบบใกล้ชิดไปไหมเนี่ย มีการจับมือโอบไหล่เอาหน้าเข้ามาใกล้แม่ แอบขี้อ่อยเหมือนกันนะเนี่ยทั้งคู่นะคะก็คุยกันไปเล่นเกมกันไปได้ทำความรู้จักกันมากขึ้น และชายหนุ่มก็ได้รู้ว่าอ๋อวันนี้คือวันที่นาบีเลิกกับแฟนนั่นเอง แถมนาบีก็มี plan ที่อยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนด้วย หลังจากเล่นเกมปาลูกดอกจบ ผลก็คือนาบีแพ้จ้า ส่วนคำขอของชายหนุ่มนะคะ หลังจากเป็นผู้ชนะนั่นก็คือวาดรูปผีเสื้อลงบนแขนของนาบีขณะที่วาดรูปเขาก็ได้ถามนาบีว่าทำไมถึงชื่อว่านาบีที่แปลว่าผีเสื้อ ซึ่งคำตอบก็คือนักเขียนหนังสือที่คุณป้าของนาบีชอบเนี่ยเขาบอกไว้ว่าชีวิตจะได้หวานชื่นเหมือนดูดน้ำผึ้งไง และนาบีก็ยังบอกอีกว่าความสุขก็เหมือนกับผีเสื้อ เมื่อไหร่ที่เราพยายามไล่จับมันจะหนีไปเสมอ แต่หากเรานั่งอยู่เงียบๆมันก็จะมาเกาะที่ไหล่ของเราเองไม่ใช่แค่ชื่อของนางเอกเท่านั้นนะคะที่แปลว่าผีเสื้อ แต่ที่ด้านหลังคอของชายหนุ่มเนี่ยก็มีรูปรอยสักผีเสื้ออยู่ด้วยเช่นกัน และรูปวาดก็เสร็จลง นาบีดูรูปนั้น แต่ก็อดสงสัยไม่ได้ว่านี่จะเป็นคำขอของคนที่ชนะเกมจริงๆหรอ ทำไมมันดูง่ายจัง ชายหนุ่มก็บอกว่าแล้วถ้าเป็นอย่างอื่นล่ะ เขาพูดพร้อมกับยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆเธอ ชายหนุ่มเอามือจับที่หน้าของเธอ นาบีก็ถึงกับลืมตา แล้วก็เอามือจับปาก เพราะคงคิดว่าเขาจะจูบซะงั้น แต่เขาก็ไม่ได้จูบเธอก็เลยแอบเขิน หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ออกมาด้านนอกบาร์เพื่อสูบบุหรี่ ชายหนุ่มก็ยืนสูบบุหรี่ไปพร้อมกับยื่นบุหรี่มวนสุดท้ายให้กับนาบี แต่นาบีก็ปฏิเสธเพราะว่าเธอไม่สูบบุหรี่ ทันใดนั้นก็มีหญิงสาวอีกคนนึงเดินเข้ามาขอบุหรี่ แต่บุหรี่ก็เหลืออยู่มวนเดียว แล้วใครจะเป็นคนได้ไป นาบีเธอไม่รอช้าค่ะ รีบหยิบบุหรี่ในมือของชายหนุ่มมาคาบไว้ในปากตัวเองทันที ส่วนผู้หญิงคนนั้นก็เหวอไปเลยจ้า นาบีก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่ในการสูบบุหรี่ แต่เมื่อเอาบุหรี่มาแล้วก็คงต้องลองสูบกันสักตั้ง ท่าทีเคอะเคอะเขินเขินของเธอก็ทำให้ชายหนุ่มอดอมยิ้มไม่ได้ เขาเลยจับบุหรี่เข้าไปในปากเธอพร้อมกับจุดไฟแช็กให้ เมื่อเธอสูบเข้าไปก็ถึงกับต้องสำลัก ชายหนุ่มก็เลยรีบหยิบบุหรี่ออกมา ทั้งคู่สบตากันอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่ชายหนุ่มจะเอ่ยประโยคเด็ดว่า ไปดูผีเสื้อกันไหม ที่บ้านฉัน หลังจากถามจบเขาก็ยื่นหน้าเข้ามาใกล้นาบีมากขึ้น แต่นาบีก็หลบออกมาและก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำ หลังจากเข้าห้องน้ำเรียบร้อย นาบีก็เดินกลับเข้ามาหาชายหนุ่มที่อยู่ในบาร์ แต่เธอก็ได้ยินเขากำลังคุยโทรศัพท์กับใครคนหนึ่งอยู่ ชายหนุ่มถามปลายสายว่าทำอะไรอยู่ คิดถึงเหมือนกันนะ จะนอนแล้วหรอ หลังจากได้ยินคำพูดเหล่านั้น นาบีก็ได้แต่คิดว่าเขาคงคุยกับผู้หญิงคนอื่นอยู่แน่ๆ เธอก็เลยเดินหันหลังและกลับบ้านไปเลย ทั้งที่นาบีก็ยังไม่ได้รู้จักชื่อเขาเลยสักนิด และก็ไม่ได้ไปดูผีเสื้อที่บ้านเขาด้วย ยูนาบีนะคะ เธอเป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัยที่เรียนเกี่ยวกับศิลปะ วันรุ่งขึ้น นาบีก็ไปเรียนตามปกติ และต้องเข้าไปคุยเรื่องการไปเรียนแลกเปลี่ยนกับอาจารย์ พร้อมกับเพื่อนอีกคนนึงที่ชื่อว่าซน ซนเป็นคนเรียนเก่งมาก นาบีจึงแอบอึดอัดใจที่จะต้องเข้าไปคุยกับอาจารย์พร้อมกับซน เพราะเธอจะโดนเปรียบเทียบนั่นเอง และก็เป็นไปตามคาดเลย เพราะว่าอาจารย์สนับสนุนซนเต็มที่ ส่วนนาบีอาจารย์ก็บอกว่าไม่รอดหรอก กลับไปตั้งใจเรียนเทอมนี้ให้เกรดดีก่อนดีกว่า แต่ซนก็ไม่ได้อวดเลยว่าตัวเองจะเรียนเก่งกว่าแถมอึดอัดใจแทนเพื่อนไม่แพ้กัน หลังจากคุยเสร็จ นาบีก็ได้แต่เดินเซ็งกลับมาที่ห้องเรียน บิดนาเพื่อนสาวสุดเปรี้ยวของเธอ เมื่อเพื่อนเห็นนาบีโสดแล้วก็ต้องคอยช่วยใช่ไหมล่ะ คืนนี้นะคะ บิดนาก็เลยชวนนาบีออกไปดื่มซะหน่อย เพราะว่ามีรุ่นน้องในสาขาอยากดื่มกับเธอ แต่นาบีก็ปฏิเสธ เพราะว่าอยากจะขออยู่ทำงานโต้รุ่งดีกว่า บิดนา เธอก็ยังคงตื้อนาบี และในที่สุดนาบีก็ตกลงไป ถึงเวลาช่วงกลางคืน นาบีก็ไปตามที่นัดกัน แต่เมื่อไปถึงหน้าร้าน เธอก็ต้องตกใจ เพราะคนที่ยืนอยู่ที่นั่นก็คือ ชายหนุ่มที่มีรอยสักผีเสื้อนั่นเอง บิดนาก็เลยแนะนำให้นาบีรู้จักว่านี่แหละคือรุ่นน้องที่สาขาที่อยากดื่มกับเธอไง ซึ่งเขาก็มีชื่อว่าพักแจออนท่าทีแปลกๆของนาบีก็เลยทำให้บิดนาอดสงสัยไม่ได้ว่าเธอสองคนรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่า แต่นาบีก็ปฏิเสธไป บิดนาก็เชื่อเพราะทั้งคู่ก็ไม่น่ามีจังหวะที่เจอกันได้ ก็นาบีเธอไม่ค่อยเข้าร่วมกิจกรรมอะไรกับสาขาอยู่แล้ว เลยไม่ค่อยได้รู้จักใคร และความจริงพักแจออนมีอายุเท่ากับนาบีนะ เพราะว่าเขาซิ่วมาจากมหาวิทยาลัยอื่น จากคณะบริหารมาเรียนประติมากรรมที่นี่นั่นเองสักพักก็มีพนักงานมาเสิร์ฟอาหารและทำของหล่น แจออนก็เลยเก็บของให้ พร้อมกับจับที่ไหล่ของพนักงานเสิร์ฟเพื่อให้เธอรู้ตัวว่าทำของหล่น สถานการณ์นี้ทำให้นาบีอดคิดถึงตอนที่เธอเล่นปาลูกดอกกับแจออนที่บาร์ไม่ได้ เพราะเขาก็มีการจับตัวเธอเหมือนกัน นาบีก็รู้สึกหงุดหงิดและไม่อยากอยู่ตรงนั้น ก็เลยขอตัวไปเข้าห้องน้ำ เธอเลยออกมานั่งอยู่ข้างนอก แจออนก็ตามเธอออกมาและชวนเธอไปซื้อไอศครีมด้วยกันระหว่างทางที่ไปซื้อไอศครีมนั้น ทั้งคู่ก็ได้อยู่ด้วยกันแค่2คนแล้ว จะคุยอะไรก็สบายขึ้นหน่อย แจออนเลยถามคำถามที่คาใจว่าทำไมถึงบอกคนอื่นไปว่าไม่รู้จัก นาบีก็ได้ตอบแต่ว่าถ้าพูดว่าเรารู้จักกันก็คงแปลกแน่ๆ เพราะไม่ได้รู้จักทั้งชื่อและอายุกันซะหน่อย และเธอก็ได้ขอให้แจออนลืมเรื่องทั้งหมดที่คุยกันวันนั้น ซึ่งแจออนก็รับปากและจังหวะนั้นเองที่แจออนก็สังเกตเห็นรูปวาดผีเสื้อบนแขนของนาบีที่เขาวาดให้ มันยังคงอยู่ เธอยังไม่ได้ลบมันออกไป แค่นี้ก็ทำให้แจออนรู้ได้แล้วว่านาบีต้องมีความรู้สึกดีๆให้เขาแน่ๆ และแจออนก็เอามือลูบไปที่หัวเธอ ก่อนที่ทั้งคู่จะเดินกลับไปที่ร้าน จากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้าน ขณะที่กำลังลากันนาบีก็เห็นว่ามีข้อความส่งหาแจออน เธอได้ทีก็เลยถามว่าแฟนหรอ แต่แจออนก็รีบปฏิเสธพร้อมกับบอกว่าเขายังไม่มีแฟน และทั้งคู่ก็แยกย้ายต่างคนต่างกลับบ้านไป เมื่อดาบีมาถึงบ้าน เธอก็ยังคงนอนไม่หลับเพราะมัวคิดถึงแต่แจออน และก็เข้าไปดูในกลุ่มแชทของแก๊งที่ไปกันมาเมื่อกี้ เธอก็ได้เลื่อนหาดูรายชื่อที่อยู่ในกลุ่มก็เจอชื่อของพักแจออนที่ไม่มีรูป display แต่มีรูปปกเป็นรูปผีเสื้อ เธอก็ได้แต่แอบหวังว่าเขาจะติดต่อมาไหม ส่วนแจออนเมื่อมาถึงที่บ้านก็มีสายโทรศัพท์เข้ามาพอดี ทันทีที่แจออนได้รับสาย เขาก็ถามว่าทำไมยังไม่นอน ตอนนี้ไปหาได้หรอ พอจบประโยคเขาก็วางสายและรีบออกไปจากที่บ้านทันที ส่วนนาบีน่ะหรอ เธอก็นอนมองโทรศัพท์ต่อไป ไม่มีการติดต่อมาจากพักแจออน และเราก็ไม่รู้ว่าคนคนนั้นที่แจออนออกไปหาคือใครกันแน่ ตัดไปที่กลุ่มเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งนั่นก็คือซน คืนนี้เธอก็ไปที่ร้านคาเฟ่กับเพื่อนเหมือนกัน ขณะที่เธอเดินไปรับน้ำ เธอก็สนใจแต่โทรศัพท์ทำให้เธอไม่ได้มองทาง จนไปชนกับชายหนุ่มคนนึงเข้า ชนแรงมากจนกาแฟหกใส่เสื้อเขาเลอะเทอะไปหมด ซนก็เลยให้เบอร์เขาเพื่อที่จะให้เขาส่งเลขบัญชีและค่าเสียหายทั้งหมดมาเพื่อชดใช้ให้ มาถึงเช้าวันใหม่ นาบีก็มาเรียนด้วยความว้าวุ่นใจเรื่องของพักแจออนเมื่อคืน เธอก็คอยส่องหาที่มหาวิทยาลัยว่าแจออนจะอยู่ที่ไหน แต่ก็หาไม่เจอ หลังจากนั้นนาบีและแก๊งเพื่อนก็ได้ออกไปกินข้าวกันข้างนอก แต่แล้วคนหนึ่งในกลุ่มก็ดันลืมหูฟังบลูทูธไว้ที่ช็อปทำงานในมหาวิทยาลัย นาบีก็เลยอาสาที่จะกลับไปเอาให้ โดยอ้างว่าเธอจะกลับเข้าไปคณะอยู่แล้ว แต่ในใจจริงๆก็คือเธออยากไปส่องหาแจออนนั่นเอง เมื่อไปถึงช็อปทำงานที่มหาลัย นาบีก็เห็นรุ่นน้องสองคนกำลังพูดถึงชิ้นงานประติมากรรมชิ้นหนึ่ง ที่ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่กลางช็อป ซึ่งผลงานชิ้นนี้ก็เป็นของพักแจออนนั่นเอง เขามีฝีมือมาก อย่างปีที่แล้วก็กวาดรางวัลมาเพียบเลย ส่วนแจออนที่กำลังทำงานอยู่ในช็อปตรงนั้น เขาก็เดินเข้ามาและทักทายนาบีที่กำลังหาของอยู่ส่วนรุ่นน้องผู้หญิงสองคนเมื่อกี้ก็ยืนอยู่ตรงนั้น เขาก็ได้ถามแจออนถึงผลงานชิ้นนี้ที่ทำอยู่ว่ามันคืออะไรกันแน่ ค้างคาวหรือผีเสื้อ ซึ่งก็แน่นอนว่ามันคือผีเสื้อ เพราะแจออนชอบผีเสื้อ แจออนก็เลยเปิดคลิปผีเสื้อที่เลี้ยงไว้ให้กับทั้งคู่ดู และก็ยังบอกด้วยว่าผีเสื้อเนี้ยเขาไม่ได้ตั้งชื่อแต่เรียกว่านาบีเลย เพราะมันไพเราะดี ส่วนนาบีที่ได้ยินแบบนั้น เธอก็หยิบหูฟังแล้วเดินออกไป ความจริงหูฟังอันนั้นเธอก็เห็นมันแต่แรกแล้วว่ามันอยู่บนโต๊ะ แต่เธอก็แกล้งหามันอยู่นาน เพราะว่าอยากเจอแจออนนั่นเอง นาบีกลับมาที่โต๊ะทำงานที่ห้องเรียน เพราะการกระทำของแจออนทำให้เธออดคิดถึงแฟนเก่าไม่ได้ โดยเฉพาะเรื่องของการตีความ การให้ความหมายกับสิ่งต่างๆ เธอหงุดหงิดมากก็เลยละเลงสีลงบนกระดาษ แต่แล้วแจออนก็เดินเข้ามานั่งข้างๆ นาบีก็ไม่ได้พูดอะไร แต่เธอกลับเอาสีมาป้ายที่หน้าแจออนแทน ทั้งคู่ก็หยอกล้อเล่นกันอย่างมีความสุข และนาบีก็ทำงานต่อในห้องเรียนจนดึก ส่วนแจออนก็อยู่เป็นเพื่อนและก็นั่งสเก็ตรูปของเธอไปพลางๆ หลังจากทำงานไปสักพักทั้งคู่ก็ออกมาเดินเล่น ยืดเส้นยืดสาย ขณะที่นาบีกำลังยืดแขนขึ้น แจออนก็เข้ามาจับแขนจากที่ด้านหลังทำให้นาบีตกใจจนพยุงตัวเองไม่อยู่ทำให้เซไปซบในอ้อมกอดของแจออน และเธอก็รีบผละตัวออกมาทั้งคู่ก็เดินไปนั่งที่ม้านั่งและคุยกันถึงเรื่องการเรียน เมื่อคุยกันไปเรื่อยๆ นาบีก็เริ่มรู้สึกว่าเธอมองพักแจออนเปลี่ยนไป รู้สึกว่าเขาแตกต่างจากที่คิดไว้ตอนแรก จากนั้นพักแจออนก็ได้ขอเบอร์เธอ และทั้งคู่ก็ได้แลกเบอร์กัน นาบีก็ได้ขอแจออนดูคลิปผีเสื้อที่เขาเลี้ยงไว้ด้วย ซึ่งแจออนก็เล่าให้ฟังว่าที่เขาชอบผีเสื้อ เพราะเวลาที่มันมาไต่บนหน้า นั่นก็ทำให้เขารู้สึกดีมากๆเลย แจออนไม่ได้เล่าเปล่าๆ แต่ก็เอามือมาจับที่หน้าทำท่าไต่ให้ดูบนหน้าของนาบีด้วย แล้วแจออนก็ยื่นหน้าเข้ามาใกล้ๆ เหมือนกำลังจะจูบกัน ก่อนที่ตอนแรกก็ตัดจบลงเท่านี้ค่ะ